วิธีการจัดการข้อมูลเว็บไซต์นะครับ ก็มีดังนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ไปแล้วนะครับ ให้เรา slash แล้วก็ ดับเบิลยู พี นะครับ แล้วก็ขีด admin นะครับ ตัวเว็บไซต์จะพาไปสู่หลังบ้าน แล้วก็กรอก username และ password ที่ได้แนบไปให้นะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ถ้าเกิดเข้ามาหน้านี้หมายถึงว่าเราเข้าสู่ตัวหลังบ้านแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากแก้ไขหน้าไหนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในเมนูนี้จะมีหน้าแล้วก็ไปดูหน้าทั้งหมดได้ แต่ถ้าเพื่อให้เร็วนะครับ เปิดอีกแท็บหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ พอเราล็อกอินหลังบ้านแล้วเนี่ย หน้าเว็บไซต์เราจะมีแท็บดำๆด้านบนมาอย่างนี้ ก็คือเราเนี่ยล็อกอินเข้าไปได้แล้วนะครับ เราต้องการแก้ไขหน้าไหน อย่างเช่น จะแก้ไขหน้าเกี่ยวกับเรานะครับ ตัวข้อความที่เราจะแก้ สมมุติเราต้องการแก้ตัวนี้นะครับ ก็ให้เรากดตัวนี้ครับ Edit with Elementor นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับ มันจะเข้าไปสู่หน้าแก้ไข ซึ่งการแก้ไขเนี่ยจะแก้ไขง่ายๆเหมือนกับเราเข้า Microsoft Word อะไรแบบนี้เลยนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ ซึ่ง เราอย่าไปขยับย้ายมันนะ เพราะว่าในการแก้ไขตัวนี้มันจะต้องเข้าใจคำสั่งทำเว็บพอสมควร เข้าใจภาษาโค้ดของมันพอสมควรนะครับ ให้เราแก้ไขเลือกแก้ไขข้อความแทน อย่างเช่นตัวนี้นะครับ พอคลิกปุ๊บเนี่ย มันก็จริงๆมันสามารถแก้ตรงนี้ได้เนาะ แต่ว่าเราไม่ต้องแก้ตรงนั้นก็ได้ เราแก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ สมมุติเราจะเปลี่ยนวันที่เป็น สามสิบ แบบนี้นะครับ หก เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ เนี่ยสามารถแก้เหมือนแก้ใน Word ได้เลย แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยเราอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ แล้วเราก็กดมุมบนขวาครับ Publish นะครับ พอกด Publish แล้วรอมันอัปเดตสักครู่หนึ่งอ่าถ้าปุ่ม Publish เป็นสีเทาแล้วเนี่ยแสดงว่ามันเซฟเรียบร้อยแล้ว หน้าเว็บมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเปลี่ยนภาพนะครับ อย่างเช่นอ่าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนภาพนี้ภาพวิวตัวนี้นะครับ ไปที่ภาพนะครับ แล้วไปที่มุมขวาบนนะครับ มันจะมีอ่าพอเมาส์ไปจ่อเนี่ยมันจะขึ้นว่า edit image นะครับ เรากดคลิก edit edit image ขวามือจะมีให้เราเปลี่ยนนะครับ เรากด choose image ตัวนี้ แล้วก็เราสามารถเลือกภาพที่เราเคยอัปโหลดไปแล้วเนี่ยได้นะครับ ในกรณีที่เราอัปโหลดไปเยอะๆไปแล้วทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ามีภาพใหม่ที่เราต้องการเพิ่มก็ไปที่อัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็กดเลือกหลายไฟล์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการอัปโหลดเข้าไปนะครับ อย่างเช่นเราต้องการอัปโหลดอะไรดีเอ่ยเราต้องการอัปโหลดรูปนี้แล้วกันประตูน้ำปุ๊บพอกดอัปโหลดเนี่ยรูปประตูน้ำก็จะมาแล้ว แล้วพอเรากดนะติ๊กถูกตรงข้างบนนี้มันจะติ๊กถูกให้อยู่แล้วเนาะหรือว่าเราจะเลือกภาพเก่าก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดเลือกตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองประตูน้ำดู แล้วเปลี่ยน ภาพตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปประตูน้ำนะครับ ถ้าเราทำไปแล้วแล้วเราอยากจะแก้ย้อนกลับไปก็ Ctrl Z เหมือน Word เลยครับ พอ Ctrl Z ปุ๊บเนี่ยภาพมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนไหมลองดูดิ อ่าไม่เปลี่ยนนะครับ โทษที อ๋อ ถ้าเป็นภาพไม่เปลี่ยน ถ้าเป็นข้อความอ่ะมันเปลี่ยนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอแก้ไขก่อน ถ้าเราไม่กด Publish มันก็ยังไม่ไปหน้าเว็บนะครับ โอเค ส่วนขนาดก็ไม่ต้องยุ่งกับมัน เพราะว่ามันเป็น sizing ที่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ อ่า เดี๋ยวเราจะแทรกลิงก์นะครับ ทีนี้ในที่นี้เราจะแทรกลิงก์ไป เป็นลิงก์ภายนอกเนาะ ก็เป็น อ่า ผมทดสอบกับหน้าเกี่ยวกับ อ่า หน้าติดต่อเราเลยนะครับ แล้วถ้าท่านต้องการอย่างเช่นเอาลิงก์ Google Form ไปแปะนะครับ คัดลอกลิงก์ Google Form นะทีนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการสร้างปุ่มนะครับ อ่าพอดีปุ่มปุ่มผมลบออกไป เดี๋ยวผมขอคัดลอกตัวนี้มาก่อน อ่าผมคัดลอกปุ่มมาวางนะครับ ปุ่มตรงนี้พอเรากดตรงนี้ปุ๊บนะครับ ด้านขวาเนี่ยก็จะมีให้แก้ไขข้อความตรงนี้เป็นแบบฟอร์มร้องเรียนนะครับ แล้วก็ตรงลิงก์ตรงนี้เราก็ลิงก์ Google Form เนี่ยมาวางได้เลยนะครับ อ่ะ น่าจะผิดนะครับ ลิงก์ Google Form นะครับ เอามาวางได้เลย แล้วก็นิดนึงนะครับ ก็คือตัว Google Form ตัวนี้นะครับ พอกดแล้วเนี่ยมันก็จะไปที่ตัวแบบฟอร์ม Google Form ได้เลยนะครับ โอเคครับผม แล้วก็อย่าลืม Publish นะครับอ่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราย้อนไปดูตัวเว็บไซต์เราก่อนว่าข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงหรือยังนะครับอ่าไปที่ติดต่อเรานะฮะเราเลื่อนดู ก็จะพบว่าปุ่มเนี่ยมีแล้ว แล้วก็พอกดมันก็ไป Google Form เรียบร้อยแล้วนะครับ